ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว ตรงสถานีพหลโยธินของรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงิน ซึ่งที่จุดนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านการเดินเท้าที่มีความน่าสนใจ และเพิ่งจะเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการกันไปสดๆร้อนๆเลย และโครงการนี้ก็คือทางเดินเชื่อมปตทห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งเป็นการก่อสร้างเส้นทางเดินแบบมีหลังคาคลุม พร้อมทางเดินยกระดับหรือ Skywalk เพื่อสาธารณประโยชน์ ระหว่างพื้นที่ของปตทสำนักงานใหญ่กับระบบขนส่งมวลชนโดยรอบนั่นเองนะครับ ทางเดินที่ว่านี้เนี่ยทางปตทเขาก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาสองเส้นทางด้วยกัน โดยเส้นทางแรกซึ่งเป็นเส้นที่เราจะมาเดินชมกันในวันนี้ เรียกว่าเส้นทางสีน้ำเงิน มีแนวเส้นทางเริ่มจากข้างสถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธิน บริเวณทางออกที่สาม เป็นทางเดินระดับดินตัดผ่านสวนสมเด็จย่า แล้วไปขึ้นสู่สะพานลอยพาดข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปฝั่งสวนจตุจักร แล้วเลี้ยวขวาขนานถนนไปเรื่อยๆ ไปสิ้นสุดข้างสถานีบริการน้ำมันปตทสาขาสำนักงานใหญ่ มีระยะทางยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อย เมตร ส่วนอีกเส้นที่เราจะกลับมาชมกันในโอกาสต่อไปจะเรียกว่าเส้นทางสีเขียว ซึ่งมีแนวเส้นทางผ่านหน้าโรงเรียนหอวังตรงบริเวณนี้ โดยเส้นทางเดินทั้งสองสายนี้เนี่ยก็จะมีทั้งช่วงที่เป็นทางเดินระดับดิน แล้วก็ทางเดินลอยฟ้าหรือ Skywalk เลยนะครับ การเดินสำรวจของเราในวันนี้ก็จะเริ่มจากตรงจุดนี้เลย นั่นก็คือบริเวณทางออกที่สามของสถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธิน ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าสวนสมเด็จย่า แปดสิบสี่ พรรษา หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าสวนสมเด็จย่า สวนสาธารณะที่เป็นเหมือนปอดเล็กๆ และเป็นพื้นที่สีเขียวที่สำคัญของย่านห้าแยกลาดพร้าวครับ พอเดินออกจากสถานีมาเราก็จะเห็นโครงสร้างหลังคาสีน้ำตาลโดดเด่น ที่คลุมตั้งแต่ชายคาสถานีมาจนถึงทางเท้าริมถนนทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งของโครงการทางเดินเชื่อมต่อที่เราจะมาชมกันในวันนี้นั่นเองนะครับ และตรงจุดเริ่มต้นทางเดินเชื่อมทางฝั่งนี้ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ของทางปตทติดตั้งไว้ บอกให้รู้ว่าโครงการนี้เป็นการลงทุนจากทางปตทเขา ซึ่งงานนี้ทางปตทก็เป็นผู้ลงทุนก่อสร้างเองทั้งหมด โดยมีหน่วยงานภาครัฐ สี่ หน่วยงานเป็นผู้สนับสนุนพื้นที่ก่อสร้าง ได้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย กรมทางหลวง แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ จากจุดนี้มองไปทางด้านนู้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนทางขึ้นไปสู่โครงข่าย Skywalk ที่เชื่อมไปถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวของรถไฟฟ้า BTS ที่จะอยู่ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนู่นเลย นั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เราสามารถใช้เส้นทางนี้เดินเชื่อมต่อถึงกันได้หมด ทั้งระหว่างสถานีรถไฟฟ้าทั้งสองสาย เชื่อมศูนย์การค้าหลายแห่งในบริเวณนี้ไปจนถึงสวนจตุจักร สวนรถไฟ และปตทสำนักงานใหญ่ ที่เรากำลังจะเดินไปชมกันในวันนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มออกเดินทางกัน ซึ่งตรงทางเข้าสวนสมเด็จย่านี้ก็จะต้อนรับด้วยแนวต้นไม้ มีที่นั่งพักผ่อนใต้ร่มเงา มีถังขยะตั้งไว้ให้บริการ ซึ่งตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้าในสวนก็ดูเขียวขจีสวยงามร่มรื่นมาก ก็หวังว่าจะได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือตัวทางเดินเขาจะมีหลังคาคลุมตลอดแนว เป็นหลังคาโปร่งแสง มีแสงส่องผ่านลงมาได้แต่ไม่ร้อน ซึ่งตัวโครงหลังคาก็ใช้เป็นโครงเหล็ก แต่ทาสีน้ำตาลให้ดูเหมือนเป็นโครงไม้ ดูร่มรื่นกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบๆ แล้วก็ดูสวยงามทันสมัยด้วย อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมว่าออกแบบได้ดีมีรสนิยมมากจริงๆครับ จริงๆทางเดินผ่านสวนสมเด็จย่านี้เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ตอนที่สร้างสวนเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว แต่ทางปตท.เขาก็มาดำเนินการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ซึ่งนอกจากหลังคาที่ติดตั้งเข้าไปใหม่แล้วเนี่ยตัวพื้นทางเดินก็มีการเทใหม่เป็นวัสดุทรายล้าง ดูเรียบร้อยสวยงามขึ้นกว่าตอนที่เป็นกระเบื้องแบบเดิมที่เริ่มมีสภาพทรุดโทรมมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดปลายทางเดินระดับดินทางฝั่งริมถนนวิภาวดีรังสิตกันแล้วนะครับซึ่งตรงจุดนี้เขาก็มีป้ายบอกไว้ชัดเจนว่าเส้นทางนี้สามารถเดินไปได้ทั้งบริษัทปตท.สำนักงานใหญ่แล้วก็สวนวชิรเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟโดยจากตรงนี้ไปก็จะเป็นทางขึ้นไปสู่ทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กที่ข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปยังฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ว่างานก่อสร้างตกแต่งเขาก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเหลือเก็บรายละเอียดอยู่อีกเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยพร้อมให้ใช้งานแล้วตอนนี้ก็เลยเป็นการเปิดทดลองใช้งานกันไปก่อนตามป้ายที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ สำหรับทางเดิน Skywalk ช่วงแรกก็คือช่วงที่ข้ามถนนวิภาวดีรังสิตนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสะพานลอยคนเดินข้ามที่มีอยู่เดิมแต่ก็มีการปรับปรุงอัปเกรดหน้าตาเล็กๆน้อยๆให้ดูทันสมัยมากขึ้นคือมีการเปลี่ยนราวกันตกจากราวเหล็กมาเป็นผนังกระจกแล้วก็เปลี่ยนหลังคาคลุมใหม่โดยช่วงบันไดขึ้นลงก็จะเป็นแบบโปร่งแสงส่วนช่วงทางราบข้ามถนนก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีตโค้งแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวพื้นบันไดนี้จะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปจากนี้ไหมเพราะรู้สึกว่ายังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ยังไงก็ขอรอดูตอนเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการอีกทีก็แล้วกันนะครับ ตรงช่วงทางเดินบนสะพานที่พาดข้ามถนนวิภาวดีรังสิตตรงนี้ก็จะมีการปูพื้นใหม่ทั้งหมดเลยเป็นกระเบื้องสีเทาพร้อมแผ่นเบรลบล็อกนำทางผู้พิการทางสายตาทางด้านซ้ายและด้านขวาโดยจุดที่ลอดผ่านใต้ทางด่วนโทเวย์ซึ่งทางเดินจะเตี้ยเป็นพิเศษแค่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตรจนต้องมีป้ายเตือนให้ระวังศีรษะเวลาเดินผ่านเนี่ยจุดนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะถ้าลดระดับทางเดินให้เตี้ยลงไปก็จะเป็นอันตรายกับรถยนต์ที่ลอดผ่านด้านล่างซึ่งเป็นช่วงที่ผ่านสะพานข้ามแยกพอดีเลยด้วยดังนั้นใครที่ตัวสูงหน่อยตอนเดินลอดก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังกันอยู่เช่นเดิมแต่ก็จะมีแค่ช่วงสั้นๆตรงเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้นนะครับช่วงอื่นๆตลอดแนวสะพานก็จะเป็นความสูงปกติครับ พอข้ามมาจนสุดปลายสะพานทางฝั่งนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอกับทางแยกซึ่งถ้าเลี้ยวไปทางด้านขวาตามทางนี้ก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กที่ก่อสร้างใหม่ทั้งหมดเชื่อมไปสู่ฝั่งทิศเหนือของสวนรถไฟกับปตท.สำนักงานใหญ่ซึ่งก็คือทางที่เดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันนั่นเองส่วนถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายก็จะเป็นทางลงไปสู่ทางเท้าริมถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกตรงหัวมุมด้านเหนือสุดของสวนจตุจักรใกล้กับทางแยกเข้าถนนกำแพงเพชรสามซึ่งใครที่ต้องการจะเดินไปสวนจตุจักรหรือไปขึ้นรถเมล์ที่ป้ายสวนรถไฟก็สามารถเดินลงไปทางนี้ได้เลยโดยป้ายรถเมล์จะอยู่ตรงเชิงบันไดด้านล่างนู้นพอดีเลยนะครับ จากตรงนี้เราก็ไปเดินชมกันต่อเลยซึ่งตรงจุดเชื่อมต่อจากสะพานลอยเก่ากับสกายวอล์กใหม่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางลงบันไดหกขั้นเพราะตัวสกายวอล์กจะอยู่คนละระดับกันโดยเขาก็ออกแบบมาเป็นบันไดธรรมดาอย่างเดียวเลยด้วยไม่ได้มีทางลาดหรืออะไรแบบนั้นเอาไว้ให้เลยตรงจุดนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ผมต้องขอติเอาไว้นิดเดียวจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่แอบน่าเสียดายพอสมควรกับการที่อุตส่าห์ลงทุนก่อสร้างทางเดินอย่างดีแบบดีไซน์ก็สวยทันสมัยเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆโดยรอบได้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แต่ยังขาดประเด็นเรื่อง Universal Design หรือการออกแบบให้ทุกคนสามารถใช้งานได้เพราะตลอดแนวเส้นทางรวมทั้งทางขึ้นลงทุกจุดที่มีแต่บันไดไม่มีลิฟต์ไม่มีทางลาดเนี่ยก็เลยอาจจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ผู้สูงอายุบางคนหรือว่าคนที่ใช้วีลแชร์ไม่สามารถใช้งานทางเดินเชื่อมต่อทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเรามองออกไปทางด้านซ้ายก็จะเห็นว่าเป็นช่วงที่ตัวสกายวอล์กพาดข้ามเหนือทางแยกเข้าถนนกำแพงเพชรสามตรงหน้าสำนักงานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ แต่ก็ไม่ได้มีการสร้างทางขึ้นลงจากที่แยกนี้ขึ้นมาเชื่อมกับตัวสกายวอล์กดังนั้นใครที่จะเดินเข้าไปถนนสายนี้ที่ผ่านไปทางด้านหลังสวนจตุจักรก็ต้องเดินลงไปด้านล่างตั้งแต่ทางลงจุดแรกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นั่นเองครับ สำหรับแนวทางเดินสกายวอล์กใหม่นี้เนี่ยเขาก็ออกแบบให้ใช้หลังคาเป็นหลังคาแบบโปร่งแสงทั้งหมดเลยซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่สงสัยว่าหลังคาใสๆที่ดูสวยงามแบบนี้จะมีประสิทธิภาพสามารถกันแดดได้ดีพอไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าจากที่ผมมาเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเดินอยู่ใต้ร่มเงานะครับส่วนหนึ่งคือเพราะตัววัสดุคลุมหลังคาเนี่ยถึงจะโปร่งแสงสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์เห็นท้องฟ้าด้านบนได้ดูโปร่งสบายตาแต่ก็มีความเข้มในระดับหนึ่งเลยสังเกตจากเงาที่พื้นดูก็ได้ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแสงที่ส่องผ่านลงมานั้นก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายแต่ถ้าเรามาเดินในช่วงกลางวันที่แดดจัดๆเหมือนที่ผมเดินอยู่ตอนนี้เนี่ยความร้อนอบอ้าวที่เกิดขึ้นก็จะมาจากไอแดดแล้วก็แสงที่ส่องผ่านด้านข้างเข้ามามากกว่าครับ และตอนนี้เราก็เดินกันมาจนถึงสิ้นสุดปลายทางกันแล้วนะครับ ซึ่งจากจุดนี้มองเลยออกไปด้านหน้าก็จะเป็นวิวของอาคารปตท.สำนักงานใหญ่ แล้วก็กลุ่มอาคาร Energy Complex หรือว่า เอ็น โค ที่ตั้งเด่นอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตครับ จากทางลงจุดเดียวที่มีอยู่ตรงนี้เราก็จะเดินลงไปปิดท้ายที่ด้านล่างกันครับ ซึ่งทางเดินขึ้นลงทางฝั่งนี้ก็มีรูปแบบเหมือนกันกับจุดอื่นๆเลย คือเป็นบันไดธรรมดา มีความกว้างแค่ประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง พอๆกันกับทางขึ้นลงสะพานลอยคนเดินข้ามทั่วไป แต่มีการตกแต่งที่ใหม่และดูดีกว่า แล้วก็มีเบรลบล็อกสีเหลืองเตือนถี่ๆทุกชานพักเลยด้วยนะครับ ถึงจะลงมาสู่ระดับพื้นดินแล้ว แต่จริงๆแนวโครงการก็ยังไม่สิ้นสุดแค่นี้นะครับ เพราะจากตรงนี้ไปก็ยังมีการติดตั้งหลังคาคลุมทางเท้า ที่เป็นวัสดุโปร่งแสงเหมือนกัน ยาวต่อออกไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ไปจนถึงประตูทางเข้าด้านข้างของปตท.สำนักงานใหญ่เลยด้วย ซึ่งพูดถึงเรื่องของการติดตั้งหลังคาคลุมให้กับทางเท้าระดับดินแล้วเนี่ย ก็ต้องขอถือโอกาสบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยว่า ในเร็วๆนี้ทางกทมเองเขาก็มีโครงการ เตรียมจะทำหลังคาคลุมทางเท้าในรูปแบบคล้ายๆกันนี้ ในย่านสำคัญหลายๆจุดทั่วเมืองเลยด้วยซึ่งก็น่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนเดินเท้า ในเมืองที่มีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอย่างกรุงเทพได้ดีพอตัวเลยทีเดียว จะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วจะทำตรงช่วงไหนบ้าง รอติดตามชมกันได้ในรายการ BangkokOnSite เร็วๆนี้เลยนะครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศของโครงการก่อสร้างทางเดินเชื่อมต่อ ระหว่างพื้นที่ของปตท.สำนักงานใหญ่กับระบบขนส่งมวลชนโดยรอบในบริเวณห้าแยกลาดพร้าวแห่งนี้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาที่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อสาธารณประโยชน์ แล้วก็อาจจะเป็นต้นแบบที่น่าสนใจให้กับอีกหลายๆโครงการในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการออกแบบที่ดูสวยงามทันสมัย มีความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งหน่วยงานไหนๆที่กำลังมองหาไอเดียไปเป็นแนวทางการพัฒนาทางเดินต่างๆเนี่ย ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เรียบหรูดูดี น่านำไปต่อยอดพัฒนาได้ดีเลยทีเดียวนะครับชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ หรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ